สวัสดีครับ ในนามของคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียน Suansri วิทยา ขออนุญาตนำเสนอผลการขับเคลื่อนข้อคิดเห็นของสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในหัวข้อ TSC รักโรงเรียน รักเพื่อน รักน้อง ผ่านโครงการที่เราภาคภูมิใจ คือ โครงการ Suansri Say No to Vape ครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยส่งเสริมให้เพื่อนและน้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า
ในช่วงปีที่ผ่านมาเราสังเกตเห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าเริ่มแพร่กระจายเข้ามาในหมู่นักเรียนมากยิ่งขึ้น ด้วยความที่มันมีรูปที่ทันสมัย กลิ่นหอม พกพาง่าย และเข้าถึงได้ง่ายผ่านโซเชียลมีเดีย นักเรียนบางคนอาจรู้เท่าไม่ถึงการณ์และเกิดความเข้าใจผิดคิดว่ามันไม่อันตราย
ในด้านการดำเนินงานครับ พวกเราเริ่มจากการสำรวจความคิดเห็นของเพื่อนๆในโรงเรียน จัดนิทรรศการ รู้เท่าทันภัยบุหรี่ไฟฟ้า เดินรณรงค์รอบโรงเรียน และจัดประกวดโปสเตอร์คลิป TikTok เพื่อเปิดพื้นที่ให้ทุกคนมีส่วนร่วมครับ และที่พิเศษที่สุด คือการจัดตั้งชมรม เพื่อนเตือนเพื่อน ให้รุ่นพี่ดูแลรุ่นน้อง
หลังจบกิจกรรม ผลที่เกิดขึ้นชัดเจนมากครับ นักเรียนเข้าใจเรื่องบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้น กล้าปฏิเสธสิ่งยั่วยุ และมีพฤติกรรมช่วยกันดูแล เราสัมผัสได้ถึงความสัมพันธ์ในโรงเรียนที่แน่นแฟ้นมากขึ้น ถ้าเราไม่รีบป้องกันตั้งแต่ตอนนี้ มันอาจส่งผลกระทบทั้งสุขภาพ วินัย และภาพลักษณ์ของโรงเรียนในอนาคตได้
เพื่อให้โครงการนี้ยั่งยืน เราจะต่อยอดเป็นกิจกรรมประจำปี ขยายชมรมให้มีครบทุกระดับชั้น และเชื่อมความร่วมมือกับสังคมอย่างต่อเนื่องครับ พวกเราขอขอบคุณท่านผู้บริหาร คุณครู เพื่อนๆ และพี่น้องชาวเขียวเหลืองทุกคนที่ร่วมมือร่วมใจทำให้โครงการของเราประสบความสำเร็จครับ
เพราะเราเชื่อว่าโรงเรียนที่ดีไม่ได้มีแค่ตึกสวย แต่เราทุกคนในโรงเรียนที่ต้องดูแลกัน สวนศรี
Suansri Say No to Vape
Say No to Vape คือคำมั่นของพวกเราทุกคน
ที่จะไม่ปล่อยให้ใครเดินหลงทางคนเดียว
วิทย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
าเหล่านักศึกษาทั่วหน้าเปรมปรี กีฬาเราเด่น การเรียนเราดี เราศิษย์ Suansri ต้องเด่นลือไกล ธงสะบัดโบกไหวพริ้ว